เวลา สิบนาฬิกาวันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งที่กองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย ไปทรงติดตามการดำเนินโครงการตามพระราชดำริ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยเป้า อำเภอปากชมจังหวัดเลย ในการนี้ทรงเปิดอาคารกำเนิดงามที่นายมนัสกำเนิดงาม ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาได้จัดสร้าง เป็นอาคารเรียน สาม ชั้นหลังแรกของโรงเรียนตชดมี สิบสอง ห้องเรียน ใช้จัดการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีนักเรียน สองร้อยเอ็ด คน การดำเนินงานที่ผ่านมาประสบผลสำเร็จดีทุกด้าน มีหน่วยงานต่างๆไปช่วยพัฒนาโรงเรียน ให้มีอุปกรณ์การเรียนการสอน หนังสือสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีโรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์เป็นโรงเรียนพี่ ช่วยจัดค่ายวิชาการ ฝึกทักษะการคิดและคำนวณ ทำให้ผลการเรียนดี สอบเรียนต่อในระดับสูงขึ้นได้ทุกคน ส่งผลให้หมู่บ้านนอกเขตบริการสนใจส่งบุตรหลานเข้าเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี ในการนี้มีพระราชดำริให้โรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง ไปช่วยจัดกิจกรรมเพิ่มพูนทักษะ และกระตุ้นให้เด็กมีพัฒนาการที่กว้างไกลขึ้น ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีไม้ผลและเนื้อสัตว์พอประกอบอาหาร ส่วนพืชผักได้รับการสนับสนุนพื้นที่เพาะปลูกจากชาวบ้าน เนื่องจากโรงเรียนมีพื้นที่จำกัด ผลผลิตที่เหลือนำไปแปรรูปและถนอมอาหาร ด้านโครงการฝึกอาชีพ สอนการตัดผมทำน้ำมันตะไคร้หอมไล่ยุง กระถางต้นไม้เหล็กดัดผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งทรงรับไปจำหน่ายยังร้านภูฟ้า สร้างรายได้ให้กับนักเรียนและชุมชน ในการนี้ทอดพระเนตรการดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกรตามโครงการรณรงค์เพื่อน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สร้างภูมิคุ้มกันชุมชน ที่มีพระราชดำริให้สำนักงานโครงการสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรและชุมชนต่างๆ ได้นำร่องในพื้นที่ภาคอีสาน ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนตามวิถีชีวิตท้องถิ่น มีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักในการดำเนินงาน วันนี้มีเกษตรกรจากจังหวัดเลย ชัยภูมิ หนองบัวลำพูและขอนแก่น ร่วมเสนอผลความสำเร็จ ส่วนใหญ่ทำการเกษตรและแปรรูปผลผลิตในท้องถิ่น เช่นข้าวนางเล็ด พรมเช็ดเท้าจากเศษผ้า โดยในระยะต่อไปจะชักชวนสมาชิกให้รวมกลุ่มมากขึ้น โดยทำบัญชีครัวเรือนในการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับท้องถิ่น ในการนี้ทรงเปิดอาคารอินทรีอาสา ที่บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนได้สร้างขึ้น โดยเป็นอาคารขนาด สาม ห้องเรียน มีอาจารย์และนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคเลยก่อสร้าง โดยเน้นปลูกจิตสำนึกให้นักศึกษาและชุมชน ได้ตระหนักถึงการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมลดการใช้พลังงาน เลือกใช้วัสดุที่หาได้จากพื้นที่ เช่นไม้จากอาคารเดิม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินโครงการตามพระราชดำริ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองแคน อำเภอนาด้วง ที่น้อมนำแนวพระราชดำริมาปรับใช้และประสบผลสำเร็จดีทุกด้าน ที่เด่นคือเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแห่งแรกของประเทศ ที่ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร จากกรมอนามัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสามเนื่องจากส่งเสริมให้เด็กมีพฤติกรรมบริโภคอาหารครบทั้งห้าหมู่ และมีสุขนิสัยที่พึงประสงค์ เช่นล้างมือก่อนรับประทานอาหาร สวมรองเท้า ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ แปรงฟันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ปัจจุบันมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รวม สี่สิบสี่ คน ครูตชด ห้า นาย ในจำนวนนี้เป็นครูคุทายาทที่จบจากโรงเรียนนี้แล้วไปเรียนต่อที่ระดับปริญญาตรี และกลับมาสอนหนังสือ ดูแลนักเรียนด้วยความรักและเอาใจใส่ ผลการเรียนที่ผ่านมาพบว่ามีคะแนนในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ในเกณฑ์ดี เนื่องจากฝึกให้เด็กทบทวนและทำแบบฝึกหัดเก่า แต่ว่ายังอ่อนวิชาภาษาอังกฤษจึงจัดสอนเสริมนอกเวลา ส่วนการเรียนการสอนวิชาเศรษฐกิจพอเพียงที่ทรงส่งเสริมให้โรงเรียนชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมบูรณาการให้สอดคล้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนน้อมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน โดยพบว่านักเรียนสามารถเรียนรู้หลักปรัชญาทางสายกลาง ที่เน้นให้รู้จักความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง สามารถคิดวิเคราะห์เชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆรอบตัวได้ดีที่โรงอาหารได้ทอดพระเนตรการประกอบเลี้ยงและแปรรูปอาหาร การถนอมอาหารไว้บริโภคได้ตลอดภาคการศึกษา ส่วนหนึ่งส่งจำหน่ายผ่านระบบสหกรณ์โรงเรียน โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เลย ไปสอนการจดบันทึกรายรับรายจ่าย วางรูปแบบระบบสหกรณ์ จนถึงการดูแลงบดุลกำไรขาดทุนในแต่ละเทอม ปัจจุบันสหกรณ์มีผลกำไรสุทธิ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บาท ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองแค ได้ทอดพระเนตรการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรมเสริมทักษะ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าศึกษาต่อในชั้นประถมวัย เช่นสอนให้รู้จักเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ เล่นเสริมประสบการณ์ ทำให้เด็กกล้าแสดงออก มีพัฒนาการสมวัย ปัจจุบันมีเด็กอายุ สามถึงห้า ขวบในความดูแล สี่สิบสอง คน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสามนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณผาหล่นน้อย ยอดภูเรือ อุทยานแห่งชาติภูเรือ อำเภอภูเรือ ส่งนมัสการพระพุทธรูปนาวาบรรพตที่อัญเชิญมาจากวัดพระญาติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และประดิษฐานบนยอดภูเรือ เพื่อเป็นที่สักการะบูชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และทรงปลูกต้นสนสามใบ ตามโครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากนั้นทรงติดตามการดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมกล้วยไม้ ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ ซึ่งนำเงินจากการเก็บขยะในช่วงฤดูการท่องเที่ยวไปจัดซื้อข้าวสารอาหารแห้ง มอบให้กับประชาชนที่นำกล้วยไม้คืนสู่ป่า ทั้งยังเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อขยายพันธุ์กล้วยไม้ ก่อนนำกลับคืนสู่ธรรมชาติ โดยจัดเป็นแหล่งเรียนรู้กล้วยไม้ที่มีพันธุ์หลากหลายพันธุ์ อาทิเอื้องสายสุริยันและยี่โถปีนัง นอกจากนี้ยังดำเนินโครงการอนุรักษ์ดินและน้ำตามแนวพระราชดำริโดยพื้นที่เป็นแหล่งน้ำต้นทุนของแม่น้ำสารที่หล่อเลี้ยงราษฎรในอำเภอภูเรือและอำเภอท่าลี่ ก่อนไหลลงสู่แม่น้ำเหืองและแม่น้ำโขง อุทยานแห่งชาติจึงดำเนินกิจกรรมก่อสร้างฝายต้นน้ำ ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เป็นไม้ใช้สอย ไม้กินได้ ไม้เศรษฐกิจ และช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำ นอกจากนี้ยังปลูกแฝก สร้างจุดเรียนรู้การอนุรักษ์ดินและน้ำตามแนวพระราชดำริ โดยให้ประชาชนนำไปประยุกต์ใช้ อุทยานแห่งชาติภูเรือได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีเนื้อที่กว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่ ยอดเขาที่สูงที่สุดคือยอดภูเรือ สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เมตร ยอดภูเขาเป็นที่ราบกว้างใหญ่ มีต้นสนขึ้นสลับซับซ้อน และมีหน้าผาที่ชะโงกยื่นออกไปเหมือนหัวเรือสำเภาใหญ่